สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้รถเวทีเฮาก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วครับ แต่ว่าก็ยังรอผู้ชี้จุด ชี้หม่องเป็นทางการครับ เพิ่นสิเป็นหัวหน้าชุด รปภ. หรือผู้ดูแลตลาดอยู่หม่องนี้ครับ ในการตั้งเวที มันต้องชี้ต้องบอกจุดครับ ว่าถ้าเฮาสิตั้งเกินตั้งล้ำไปก็บ่ได้ โดยเหตุผลของเพิ่น บอกว่าคันตั้งใกล้ เสียงก็สิไปอีกแบบหนึ่ง ตั้งไกลเสียงมันก็สิไปอีกแบบหนึ่ง ความเป็นห่วงของเพิ่นครับ ในลานกินซ่าตรงนี้หม่องนี้ครับ รถเฮาก็จอดเรียงแถวแล้ว เหลือรถบัสสองคันนี่บ่ทันออกมาครับ โชเฟอร์ ในฟิวเจอร์ ตัวนี้เป็นที่โล่งว่างครับ เพราะว่าที่คนละเจ้า ที่พี่ที่น้องเขาเจ้าล่ะ โดยเหตุผลครับ คันตั้งจากนี่ขึ้นไปเวทีถอยกันมาคือกว้างๆ คือเอาหน่อยแท้ว่าซั่น ตั้งขึ้นไปทางนี้บ่ได้พี่น้อง ตั้งขึ้นไปทางนี้บ่ได้ ว่าเสียงมันเข้าตึกหลังนี้ เป็นอยากไล่ บ่ม่วนนำเฮา แล้วคันตั้งถอยขึ้นไปหลาย เสียงก็สิไปเข้าอาคารหลังพุ้นครับ โซนทางนี้เป็นโรงพยาบาลนี่พี่น้อง โซนทางนี้เป็นโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นเขาเจ้าจำกัดคือจำกัดเสียง โดยเหตุผลว่าเป็นหยังที่หลายๆ คือจั่งบ่ตั้งอยู่ถอยๆ เข้าไปชิดหลังสุดพุ้น มันก็มีเหตุผลของเพิ่นครับ แม้กระทั่งด้านหน้านี่คือกันครับ พุ้นตัวเวทีแม่ละ กลับไปอีกพุ้นเวทีเฮา หน้าเวทีอยู่ต้นไม้พุ้นเลย ลำโพงมาแล้วครับ ไปวนรถขึ้นมาครับ คือฟาดแฮงแท้ 33 คันนี้ 1133 ครับ 1199 เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เดี๋ยวรอหัวหน้าเพิ่นมาชี้จุดอีกเทื่อนึงครับ น่าจะเข้ามาหมดทุกคันแล้วพี่น้องนะครับ รถเฮาน่าสิเข้ามาหมดทุกคันแล้ว สำหรับรถเวทีจอดอยู่โซนทางพุ้นครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 เหลือไผอีกล่ะบัดนี้ 16 17 คัน น่าจะเข้ามาหมดแล้วพี่น้อง เหลือเครื่องปั่นไฟแต่บัดนี้ได้ เครื่องปั่นไฟยังบ่ทันได้มาฮอด เดี๋ยวรอขยับรถบัสออกก่อนครับ จั่งสิได้แนว จั่งสิได้เป็นอาณาเขต เดี๋ยวขยับเข้ามาเอาอาณาเขต รอเพิ่นชี้จุดคราวเดียวครับ บอกว่าบ่ายโมงจั่งสิเข้ามา ส่วนทีมงานเฮาก็สินอนอยู่จั่งซี้ครับนี่ อาศัยร่มของสะพานครับ สะพานตัวสูง พอได้อยู่ได้เซา พอได้พักครับ บ่มีดอกพี่น้อง คำว่านอนแอร์บ่มีครับ ยังบอกทุกคนแล้วว่าต้องทำใจนะครับ ชีวิตศิลปินมันไม่ได้สุขสบาย มันไม่ได้สวยงามเหมือนอยู่บนเวที เทิงเวทีก็ปรุงแต่งด้วยแสงสี ปรุงแต่งด้วยแป้ง แต่ก่อนสิขึ้นฮ้านเนี่ย นี่ สิอยู่กันอยู่นำใต้สะพาน อันโซนทางบ่อนหมอลำเด้อพี่น้อง โซนทางนั้นเขาเจ้าอยู่หั่นประจำ จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปหยัง
ไปหยัง ไปขวางมา
เออ
เฮ็ดสัญญาเพิ่นมาแล้วก็เลย
จ้า
มีหมอลำอยู่นี่ ก็สิขี่รถกลับนครนายกเฮ็ดจั่งใด
<laughs>
กลับตี 4 บ่สิ
อ๋อ มื้อนี้สิกลับไปนครนายกบ่ครับ
ค่ะ ก็มาจากนครนายกติดรถลูกมาแล้วก็ให้เพิ่นพาไปทำหนังสือสัญญาอยู่ห้วยขวาง
จ้า
แต่ว่ามีหมด
ไปสิถ่าเบิ่งหมอลำก่อนเจ้าบัดนี้
เออ ถ่าอยู่ได้
เออ ถ่ากะถ่าตัวนี้ นี่นอนอยู่นำกันเนี่ยกับลูกๆ นี่ สิได้หม่องอยู่ หม่องอยู่ หม่องพัก หม่องเซา สิละว่าแต่มันหลับเนาะ อิหยังนักหนาแท้ เดี๋ยวมันก็ค่ำแล้ว
สิขึ้นรถกลับนครนายก ก็ไปเมืองเบิ่งหมอลำอยู่
<laughs> เอากระเทินได้มาแล้ว เที่ยงแล้ว อีกบ่จักกี่ชั่วโมงก็ได้เล่นแล้ว
เอ้ย เล่นเร็วใช่ไหมล่ะค่ะ
18 ครับ 18 19 ก็เล่นแล้ว 18
อ๋อ ทุ่มหนึ่งก็เล่นแล้วค่ะ
แม่นครับ
ทุ่มหนึ่งสองก็เลิกเที่ยงคืนตี
แม่น เลิกเที่ยงคืนตี 1 ประมาณนี้ล่ะ งานเวทีถึงแล้ว ครับ หาหม่องพักซะก่อนซั่นน่ะ จั่งพ้อกัน มื้อแลง <laughs> ยาดีนอน กินแล้วนอนติ
กินแล้วนอนเลยครับ
เออ อันนี้แบ่งมาแล้วติเนี่ย
ครับ
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพิ่นได้ยาดีมาให้พ่อยุทธกิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้หยังกินนะพ่อ
โอ้ย เพิ่นเอายาแก้คลายเส้นมาให้กันกิน
มันนี่กินข้าวตั้งยา กินยาตั้งข้าวแต่เดี๋ยวซุมื้อนี่
ก็สิเป็นซั่นตัว มันเจ็บคิงไหม
โอ้ย
คิง เจ็บคิง เจ็บคิง ก็เลยสิได้หาหว่านหายาสู่กันกินตัวบัดทีนี้
โอ้ย จะไม่เก่งก็พอจะว่าได้
มันจำเป็นแล้วครับ ชีวิตต้องสู้เด้
เออ
มันต้องเอาให้มัน
อันนั้นไหม
ต้องรอดได้
ที่ร้องเพลง ลมหนาวพัดมาอีกหนเนี่ย นี่แหละคนที่ซาว เวลาที่ซาวเช็ค ซาวเช็คน่ะ
เช็ค
นี่แหละ
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ตัวจริงนี่